สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคุณดำเกิง วันนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรคือ เมียจำเป็นผลงานละครของทางช่องสามนั่นเอง วันนี้ผมก็สมาปอยนะครับ ว่าตะวันนะครับ ใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่า จากที่การคาดเดาของผมนั่นเอง คาดว่าตอนจบอาจจะพีคว่าตะวันเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของนาง และตะวันเป็นลูกของคนรวยที่ถูกสลับตัวมาตอนเด็กๆนั่นเอง และลูกตะวันหายตัวไป ใครครับ เป็นคนขโมยลูกของตะวันไป ไม่ทราบได้นะครับ ติดตามชมละครเรื่องเมียจำ